เนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
อืม อ่านสบายดีว่าเชียวก็นอนกับบัน
ไปทางไหนก็ไปเหรอ
อืม
แล้ว
สบาย
โห
บัดนี้
ดีนะแม่
อ่า
มาพบเสี่ยวอีกแล้วผู้
ไปไหม เชียว
เนาะ
นอนผู้นอนเบิ่งเสี่ยวผู้จับมือกันไว้บ่นะ
ต้นเข่าเลยแล้วบ่อืม
ว่าเอ้
จับมือกันไว้เอาเชียววะ
ย บ่ลูก
อู้นักต้นเข่ามาจับมือเนาะเห็นนักต้นเข่าแล้วใหญ่เลยเนาะนางนะจักควมเนาะ
เอ้ ย บ่
จับมือเชียววาสนาบ่
เออบ่
จะหน่อยได้เชียวสิกายฮ่าฮ่าฮ่าสิกายได้
บ่ บ่
เชียวจิกาย
สิเป็น
เสี่ยว
แล้วนะ
มอนกาด
สิไก่นะเสี่ยวตัวนี้นะสิไก่
สิเป็นมอนกาดแน่นะ
เชียววาสนาจิกาย
สิเป็นมอนกาดได้หา
วาสนาจิกายแล้ว
หาอ้อยจะยันเชียวได้ลูก ยันเชียวให้ลูก
ยันเที่ยวว่าจ้ะ
เป็นมอนกาดได้จ้ะ
ยันเที่ยวว่าจะรู้ล่ะ
เอ้ยเจ้านี่เนาะ
จะเก่งแค่ลูกกันดีบ่เจ้าปฏิยันเที่ยวว่าจะลูก
เอ้ยบ่
สิเป็นมอนกาดแน่เนาะนาง
เออ
บ่
เออ
เคยกะอ้าจะยันเชียวลูก
ยันตกนะกูยันตกนะกูขังแม่นก็กู ขังก็กูขังมันก็กู
คำอีนางตกนี้คำอีวาสนามาทางนี้น่ะตก
ตกไรมันวาสนาตกเนาะเฮ้ยมันวิ่งเก่งเนาะ
เออ มันดิ้นเองเนาะ
บ่ ดีบ่นะ
อืม อืม
เอ้ยดียังนะ
เห็นว่าเพิ่น
ดีใช่
เอ้ยบ่
ควมเพิ่นเพิ่นควมฮะฮะ
ห่านห่าน
บ่
ห่านห่านห่าน
ผมแง่บางแง่บางแง่แข็งเพิ่นนะ
ห่านห่านห่าน
เพิ่นควมนะ
เฮ้ยยันเพื่อนนะลูกละ
ห่านห่านห่าน ยันเพื่อนว่าฉลุ ยันเพื่อนว่าฉลุละ
เฮ้อติ
อืมว่ะ
เฮ้อ
บอกว่าน่ะเฮ้ยตีนพอดียันเพื่อนวะ
สอดหาบอนนั่น
เพิ่นสิขวบมาพี่ได้
จะความมาพี่
อืม
ขวบมาพี่ได้
แล้ววันนี้ เออ
เพิ่นสิดึกได้แต่ก้นนะ
โหโห
ถ้าบอกหาอีนี่ได้ก้นนะ
เห็นแน่นอย
เบิ่ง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 แม่จับยับก้นมาอีกเบิ่งด้วยอึ๊บเออ
อืมห่านห่านห่าน
โห
เฮ็ดเอ๊ะ
อ่า
ห่านเก่งแท้ดิวะเก่งแท้ชูนี่เก่งแท้ชูนี่
เอาดึก ดึกเอา เอ็ด เออ
อืม
ผู้นั้นสิได้ก่อนผู้นี้น้ำดัง
เออ เออ
ไปละ
ฮอดแล้วบ่นางสี่เดือนนะฮอดแล้วบ่
หมดแล้ว
ฮอดแล้วบ่ฮอดแล้วบ่
อืม หมดแล้วน้องต้นเขา
ผู้นั้นสี่ผู้นี้สองบ่
อืมน้องต้นเขา
สอง เฮ้ย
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 บ่
เฮ้ย
ใส่
เฮ้ยลูก เฮ้ยเฮ้
ใส่
ย
น้ำลายเฮ้ยเด้อ น้ำลายเฮ้ยเด้อ
อืม
ถ่ายเม่นให้ชุบตัวเมืองตอนใหญ่เด้อ
อืม
เด้อ
ดึกเงินติ
เด้อ
อืม
เมืองเด้อ
เฮาเฮานอนเที่ยงกันเนาะเฮ้ยเนาะว่าได้ติ
ใช่ลูก
เฮ้ย
เอ้ย
มาเชียวมาเชียวต้นเขาบ่
เออทางนั้น
เมืองได้แม่หลานเจ้านะแม่
อ่ะเพิ่นสิ เพิ่นสิดึกได้น่ะ
เออเบิ่งอยู่หั่นน่ะรัดอยู่รัดอยู่แม่นอยู่หั่นน่ะรัด
อืม อืม
โอ้
แม่นอยู่หั่น
เย่
เอ๊ะมันจักเชียวสิมาเต็งเพิ่นน่ะมือตู้ขังแม่นอยู่
เย่
ลึกแน่เลยก็เอ้ย
น่ะอืม
มันเฮ้ย
อืม อืม
เฮ้ย
ไอ้ลูกล่ะ
เฮ้ยเจ้าเฮ็ดหยังเพื่อนนะ บ่
เจ้าสิตีเพื่อนบ่ติห่านห่านเพื่อนให้ได้ห่านเสือต้นเข่าให้นะ
ฮั่นเพื่อนให้แล้ว บ่เอ้ยบ่ บ่อีหลาเฮ็ดหยังอันนี้ บ่โลเบิ่งมือจกตาเพื่อนนะฮะ
งานนั่น
บ่ เฮ้ย
อ่ะเกาะมือกันอยู่เกาะมือกับเชียวอยู่
โอ้
เขียนไฟสีใหญ่อ่ะ
โหขอบมาทั้งพี่แล้วเชียวบาทนี่
อืม
เออมาพี่แล้วบาทดิ
อืม
ป้าชายเพิ่นไปเยี่ยมเพิ่นขี่รถจักรบ่ไป
บ่
เออขี่รถจักร
เออบ่ บ่ลูกบ่บ่ เมืองแน่เชียวยังอยู่นิ่งฮะนะ
ไปมันจะคล่อม
อืม
บ่เพื่อนน่ะบุ้มบุ้มอ
กูจะไปบ่
<coughs> มันนอนบ่ได้น่ะ
ยู่นี่บ่
กูจะไปบ่
หืม
บ่
กูจะไปบ่วะ
บ่เด้ว
กูไปได้ไกลกัน
เอ้
โน่ที่นี่ยังว่าจะไป
ยบ่
กันขี่รถแห่งเบิงแต่งขี่รถไปหน้าลงนี่เอง
อืม
ฮ่าเมืองแน่
ยัง
แม่น
เชียวยิ้มเป็นๆอยู่เนาะ
อืม
เอ
กันอยู่บ้านอ้ยู่นี่อยู่นี่อยู่
ย
ไกลนะนี่
กันน้องหมอ
ไม่ได้อยากอันนั้นบ่นะ
อืม
นี่เองเคยเคย
ไม่ได้อยากอันคือเชียวว่ามึงแน่เชียวนะ
อืม
ตีไผ่ไผ่ดิบโลดดูว่าตีไผ่ได้เลย
บึ้มอยู่นะ
มันไกลนะมือเนาะ
เฮ้ย บ่ อีละอีละ
เพิ่น
นี่
เพิ่นจะไปได้เพิ่นจะไปได้อืดอืด
อืม
มึงแน่มึงแน่เพื่อนนะลูกมึงเพื่อนนะ
เอ้ยเอ้ยเลยมาแล้ว <laughs> นึกไปนะ
เพื่อนเราจะโลอยู่เพื่อนน่ะนะเพื่อนเรากระบึงกระบืออยู่กินได้ไหมน่ะ
เย้ เย
ใช่นะใช่นะเพื่อน้เราก็เล่อยู่เพื่อนนะ
้ เย ฮ่า
เพื่อนเราก็เล่อยู่เพื่อนนะบ่นางบ่
เย้บ่ เฮียงกันตะเมิมอยู่บ่
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เออเออว่าตอมนานกู
อุ้ย เฮ้ยมึงแน่เพื่อนนะผู้เพื่อนชีพิกไปทางนั้นนะเพื่อนกันนะ
เพื่อนน่ะเพื่อนที่ตกเลยเพื่อนที่ตกคือกันบ่ล่ะบ่
บ่ บ่ เอ้ยมึงแน่มึงแน่เพื่อนกันนะ
อืม
เห็นยังบ่านี่เมื่อยบ่บ่านี่ อมกับปั้นบ่บ่านี่บ่ ฮะ
อืมไปบ่ไล่บ่ลูกบ่
ฮะ
ไปบ่ไล่บ่
มันเจ็บเลยลูกหลานมันคือเฮือนเฮาได้นี่นะ
นั่นมามื่นคือเพื่อนตูได้นี่นะ
เออหุ่น
อ่าเสียข่าวห้องเลย
ว่าเสี่ยวกัน บ่
เลยเลยดินเพิ่นน่ะดินงามน่ะ
ล่างขี้ดินนะนางเนาะ
อ่า
พอละ เล
ล่างขี้ดิน
ย เออเออ
ล่างขี้ดินอืม
เออเออเออเบิ่งมาแม่
อืมอืม
มาด่วนของเขาไหม
ฮะพูดหยอก
อืม
หยอกน้องทั้งดุมพี่ล่ะ
ไปหยอกน้องทั้งเทิงสิ
หยอกน้องไปหยอกทั้งเทิง
อืม
เฮ้ย
ห่านผู้หัวเอ็กเอ็กอยู่
อืม
มึงแน่แน่แน่มึงหน้าพาเนี่ยมึงหน้าพาเฮาพุ่นละ
เฮ้ย เอ็น
เอ็นเอ็นบ่
เอ็น
มึงทับน้องแน่ทั้งนั้นน่ะ
เฮ้ย
เอ็นเอ็นเออผู้
เนี่ยไหม
อ่า
มึงแน่เพื่อนน่ะยิ้มยิ้มไหมเพื่อนเอ้ยแย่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 อยู่จักกูเชิงอันนี้บ่
เมื่อแม่หน้าพาเพิ่นจะเอาน้องใหม่เด้อเฮ้ย
น้าฟ้าเจ้าน้องใหม่เลย
ผู้หน้าพาสิเอาน้องไว้ขี้อู้แล้วพุ่นละ
พาเอาน้องใหม่เด้อ
บ่
พ่อเนอะ
ใช่หรอ
เห็นเลย
ไห้ เอ้ย
เออปันสิปันเขาบ่มันหกหัวมันขึ้น
เอ้ ย
เฮ้ยมองบนตลอดเลย
เขาไอ้พะโรด เนอะ
มันนี่เพื่อนนะอย่าขอมฮะ
อีอีอยู่
อืม
อ๋อ
เออแกเข่าขึ้นได้เฮ้ยจุนเข่าได้
อืม
ใช่หรอ
บ่ให้ปีนไหม
ใช่ ใช่
มัน มันบ่คือเพื่อนตูเลยเฮ้ยนี่นะ
น้ำกอกน้ำเทียงเพิ่นนี่คือหลายตึก
มึงแน่แน่เพื่อนนะมึงแน่เพื่อนนะลูกละ มา เฮ้ย
เอาเบิ้ง
มียังอันนี้
นอนเบิ้งตะเคงไม่นอนไม่ได้อะพาย
น้ำนี่ได้กองคือหลายตึกได้นี่
นอนมาได้วะ
ของที่นั่นนี่น่ะ
เอามากองพี่บ่
เออ
<laughs>
เอากันเห็นปูแยงอยู่พี่
ใช่ดอก
อืม
มึงแน่เพื่อนตัวนะ
มันข้างเตียงเพิ่นนั่นเด้
เบิ่งแมวออกหายเบิ่งมันชูงคนวะ
ลงมาได้ว่าจะทันเกี่ยวกัน
อึ๊บ
อุ้ยพออ่อนสิกัดหัวเลย
น่าเองเห็นปูแยงอยู่ได้เฮ้ย
อ่อนสิกัดหัววันเลย
เจย นายได้นาเอ้ยช่วยเกี่ยวได้น้องเอ้ยเกี่ยว
กัดคือ
เอามัน
แล้วบัดเนาะ
เก่า
เกี่ยวทางไหม
เออไม่แน่เนาะ
ไอ้
อืม
โอ้
เห็นมันกี่เกี่ยวอยู่
นอนแต่แข้งเนี่ยมันดีด
อืม
เกี่ยวทางตัวหนาเทียงมันนี่แหละ
ดีดมาให้พลิกให้ได้
อืม
เออ
อืม
เอออย่างนอน
อ่านหน่อยล่ะ
เอาที่ตามดากันเนี่ย
เจ้าจะพลิกบ่ลูกบ่
เบิ่งดูว่า
เด็กเอาหมอนให้มันเกาะ ทำเพให้มันเกาะมัน มันจะนอนตะแคง
เอ้ยอันนี้นะเออเอออยู่อย่างเดียวเดี๋ยวบ่ลูก
มันจะไป
อยากได้หมอนข้างบ่ บ่
มันข้างก็บอกมา
เล่น่ะเอาเพ่หันมาให้มันเกาะ
บ่ บ่
อืม
บ่นะอย่าข่มเลย
อืม
เด็กปีนดิ
มันเคยมีแนวผันมันเลย
อืม
บ่ลูกว่า
ตัวชิตุกเลยว่า
อืม
มันสิตกเลยลูกมันบ่คือเฮือนเฮาเลยลูก ตกนี่ก็ตุ้ยเตียงเลยนี่
อะต้องแก้บ้องสิมาบ่ละบ่อืม
ไม่ไพ่อ้ายมันไม่ไปรัดเอา
จริงๆ
อืม
มันจะมีเนี่ยเตะมากคือกันได้นี่
อืม
ดิ
อืม
มึงในเซียวค่ะ
เอาสิพระอ้อมมานี่
บ่แม่นน่ะก็อ้อม
อ่า
อืม
พระอ้อมโบราณเนาะ
อ
อืม
ไม่พระอ้อม
ลายอยู่ใช่ไหม
ีวะ
ลูกผู้เดียว
เดี๋ยววะ
เออ
ลูกผู้เดียวหนึ่งลูกโทนทำดีก็ได้เช็ดได้ใช่มีพระอ้อม
อ่า อ
ตัวลูกละ
ได้ลายนี่นะ
ี
อืมดำดำ
อืมพระอ้อมร้ายอ้อมน้องยังร้ายอันนี้
เกี่ยว
เออ
อันนี้ลูกโทนอันนี้ได้ชาลูกโทน น้อยละ
ให้นภาอุ้มบ่ค่ะบ่ให้นภาอุ้มบ่
อี
หึ
อุ้มแม่อุ้มแม่
ด่าห้อนบ่ลูกบ่ อีด่าห้อนบ่ เออเปลี่ยนบ่เสือบ่เปลี่ยนเสือบ่
เปลี่ยนบ่เสื้อ เปลี่ยนเสื้อบ่แม่เอาเสื้อมาอยู่ได้
อืม
อ้ายน้องแหวะนมนะคะ
อืม ดีใจได้ได้ดึงบัดนี้
แม่เปลี่ยนเสื้อนะฮ้อนบ่เมื่อกี้นี่นะ
ดีใจแล้วบัดนี้
ฮ้อนบ่
ได้ดึงแล้ว
ฮ้อนบ่
มีตู้นะอ่ะ
น่ะไม่ตู้อาบน้ำเลย
อืมเย็นนี่ล่ะ
เพื่อนนั่นแหละ
เราท่านมาบ่เฮ้ย
ดีใจได้ได้ดึงเสือเลย
อืม
เอ้ยเมื่อกี้นี่ดึงบ่ได้บ่
เนี่ย
บ่
บริโซสบือหน่อยเพิ่น
เนี่ย ห่อนมาจ้ะ
ห่านห่าน
อ่า
ดึงดึงตลอดฉันเสียวกัน
เอ๊ะคือกันแน่เนี่ย เนี่ย
อืม
บ่
ก็ฮือหืนจังไหนก็ฮือหืน
บ่
นอนเลยเด้
เอ้ย คือแน่มึงเทิงสูงไงนางนะ
อืม
เอาไผบอกกันเนี่ย
อืม
หานะ
เนมทางเชียงปาก
พี่แนมพี่ดกแนมพี่ เนาะ
เอาเอาอันนี้ห้องเนี่ยแล้ว
เนมเชียงปาก
เอาห้องเนี่ยแล้ว
แม่ได้ละบ่าวนะแม่เอ็นบ่ไปกับกูสิไปได้บัด
เฮ้ย บ่
เพื่อคนมาแล้วไปคนเข่าได้
โชว์พุงบ่มึงแน่เพื่อนบ่เห็นสิโชว์
ลงเกี่ยวเข่าให้น้อยนั่นให้มันเละ
เอ๊ะเบิ่งเด้อแข่งเจ้าน่ะเบิ่งไปตามเพื่อนเด้อค่ะ
ให้น้อยนึงได้อีกชวนเกี่ยวได้ให้ก็ว่าเมื่อย
อืม
เอ้
ตีน้อยนะ
มาเลยสิ
ย
เบิ่งดูตีน้อยนะซ้ำกันบ่นี่
เอ้ ย
นั่นก็ผู้ชามพรสี่พรก็ได้แหละให้น้อยหน่อย
เอ้ย ตัวนี้น้อยกว่า
เอ อบ่ลูก
มันนี่ใหญ่กว่าเนาะ
บ่ วันนั้นสี่ผู้นี้สามก็ดังสิย่างเข้าบ่ลูก
มันนี่มีเหือเลยหมอนี้เนาะ
บ่
มันนี่ต้องมีเหือเลยหมอนี่ มีเหือตีนมันนี่แห่งกระแรกเนี่ย
บ่
นี่แห่งกระแรกอยู่ แห่งกระแรกอยู่นี่วะลูก
มานะ
บ่
อืม
คนหาคุดเขียดเก่งบ่
อืม
คนหาคุดเขียดเก่งบ่บ่
อ่า
แม่ตู้เฒ่าห้องอะ
ไม่นอน
เออเขาไปนอนนะเขาไปนอนนะไม่ตู้
เออ เขาบ่นอนเนาะ นอนก็ตื่นคือเก่าเนาะเอ้ยเนาะ ว่า
อืม
ยิ้มไปเบ้ยอยู่ผู้เอ้ยเอานาง
เขากำลังนอนให้บิดนอนมาให้หยอก
อืม อืม
ติดนอนช่างมันสิได้นอนอู่เนาะ
สินอนอู
นอนอู่ก็ต้องนอนน้ำมดชองเนาะ เอาเด้อ มา
แล้วก็ฉลาดเขานอนก็นอนรับ
เฮ้ย
ในกล้ามมันใหญ่ครับ
เฮ้ย
เห็นบ่
คือกำพอมันนี่เนาะ
เฮ้ย
นี่
เฮ้ย
พอบุญกำใหญ่
เฮ้ย
พอมันนาตัวบุญกำน้อย
ยายอยากได้ยายสะออนก็ได้คนกล้ามใหญ่กล้าม
นี่ เนี่ยเขนแล้วไง
จะอ่อนได้มากำ
หยัง
น้องนี่กล้าม
ใหญ่เรา
บัดใหญ่
มันใหญ่
แข็ง
บัดใหญ่มาเจ้ารถจักรบ่จิรถกล้ามแขนอีกบ้า
บ่ รถ
รถอะไรยังกลับแขนนะ
รถหน้าต้องก็บ่เองแหละบ่
มันบ่งามเลยมันใส่เสื้อตัวน้อยๆหัดมันจะเป็นเอ็มป้องอยู่แขนบักใหญ่
นั่นนี่นี่มันจะคือจะได้นุ่มใหญ่ชานี่นะชินุ่มใหญ่เหมือนจะได้ใส่
ย่ออย่างว่าได้นมใหญ่อยากได้ได้นมใหญ่นะ
เอ
จะได้นุ่มใหญ่
มันงามมันนุ่มใหญ่ที่ว่า
อใช่ลูกใส่ใส่
เออนั่นได้อย่างว่าอยู่นะอยากได้นมใหญ่มาชื่อ่
ใส
จะได้นุ่มใหญ่
เออสำเฮา
ใส่
จะชินุ่ม
เอ้ย
มีแต่อีเต้แล้วมันขายเอง
มันเอาผัวบ้านเฮาเลย
ว่าว่าจะไปอ้าวจกตาเพื่อนนะลูกละ
อีน้อยชื่อมันน่ะ
จกตาเพื่อนนะลูก
อืมขายอยู่ดิ
ขายครีม
อืม
ขายอาหารเสริมขายพวกนี้
เอาผัวบ้านเฮาได้อ่ะ
ใช่ลูกใช่ มึงแน่มันเบาคำหนาวพานะเปิดเพลงเพื่อเฮาลูก
สิเสร็จหาแล้วก่อน
เสร็จหาได้ไหม
ให้เราเปิดให้เราเปิดดังๆกันจังเขาจะไม่ได้เปิดเหรอ
เอาเอายังเอาช่างสร้างบ่บ่แล้วเอา เอาไปกับกะบ่
ครับ
เอาไปกับข้าวให้นางฟังเน่สิ
เอาเลย จะดึงกว่า
อ้าวไอ้คำเป็นบ้าว่าเด็กหน่อยเท่าไอ้เก่งกับข้าวมาได้หาไว้
บ่
เราจะกดมาใช้ช่องขา
เอ้ย
เมื่อบ่ ไม่กินปุ๊
จากกับมา
ถามมาวางรถไปได้บ่ก็
อะไรอยู่แล้วไม่ตู้บ่
เออเออได้สมัครกดไปหันไหน
ถามมันบ่
มันนั่นแบบบ่กินบ่เลยอยู่นำไผอยู่นำแม่ตู้ว่าอยู่นำแม่พุ่นนะ
หัน
ไป
บ่เลย
อีนางต้นเขา
เบิ่งใส่ใส่มัน
นั่น นั่น เอ้ยใหญ่ยังดุน่ะบ่
เอ๊ะ
อยากคว่ำเลย
เอ๊ะเอ๊ะ
ฮะ ฮะ อยากลุกบ่ ลุกบ่
จะไหนตู้
ให้ลูกอุ้มบ่
บ่ไปเยอะ
เออยังให้หยอก
เออ
เพิ่นว่าหน้า
เพิ่น
จะอยากอุ้มบ่ลูกบ่
ท้องเพิ่นได้เพิ่นว่าอ่ะนั่นเพิ่นได้นี่เพิ่นอ้วนคือกัน
เออหนาทอง
หืม
สิบ่าอาทองบ่ลูกบ่
เอออ้วนคือกันวะ
บ่
อ่า
เออดิ บ่ ใช
เบิ่งใน่มือน่ะสินั่นน่ะเออ
มันยังคิด จบน้องนะ ยังคิดจบหลานกูเลยชู
ใส่ปากมันนะใช่ มันเรียนดูดมันออก
บ่
ยังนาง เย็บเอาอยู่หลัง
อยากลุกบ่ลูกบ่
เอาเอาเช็ดเช็ดปากน้องนะ
ฮะ
ยาย เอ้ย ยังให้อาทองอุ้มบ่ แม่นบ่ ให้แม่แม่เจียวไว้เข่าอุ้มบ่ บ่เอ้ย
เอ๊ะลูกจะละไอ้เบมาว่า
มึงแน่นะพาล่ะ บ่
หายเท ฮ่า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 วัฒนานี่มานางบอก
ใช
วัฒนาไม่ได้ให้สาลาให้บ่ลูกบอก
่ ใช่
วัฒนาไม่ให้สาลาให้บ่ลูกบอก อืม
ใช่ประตูยังไม่ได้ค้นเข่าบ่
สาลาให้
เบิ่งเบิ่งซาเสร็จ
ตู้เราไปมัดบ่เราไปง่ายงัวบ่เราไปง่ายมาเลยครับง่ายงัวจ้ะ
ฮ้อนบ่ลูกบ่ ฮ้อนบ่เป็นซาเสร็จให้
หัวซื่อ
บ่กินบ่ลูก บ่กินบ่
ไม่อยาก
เสร็จให้แล้วนี่เอากระหลัดเปียกนะ
อ๋อ อ๋ออ่ะกระดาษเปียกอ่ะ
เอ
เอ้ยบ่กินจ้ำบ่ตัวบ่มักบ่
บ่อยากก็ได้
ตัวบ่มักบ่เอ้ยบ่
เอ้ยดิ่งกระเด้งกระเด้ง
เอ้ ยนั่นน่ะผักลำออกว่าอะไรน่ะน่ะผักลำออกว่าอะไรน่ะ
อืม
ลาวตัวออกไงนะ บ่ เอ้
ง่ายนะง่ายนะที่อยู่จ้ะ
ย เอ้
เบิ่งแน่หมู่
ย
ไปโหลดคุบเลยวะโหลดคุบเลย
บ่ มึงแน่เชียวย้อนยิ้มไป
เฮ้ย
อื
เปิด
นอนนี่ไปเปื่อยเพิ่นน่ะบ่เฮ็ดแต่ให้ติ
ม อืมแดงนึกกันแล้ว
อยากลุกวะ
เฮ็ดแต่ให้ อยากลุก
อ๋อ
กำมัน
เบิ่งเด้อ
เออ
จะความ
เบิ่งสาวแขนยาง
เออโอ้ยนี่
ยางดุ
คนดูปัญญาใช่ไหม
อยากลุกวะ
คนดูปัญญาได้ชูลูกกูชู
อ่า
คนดูปัญญาได้ชูนี่
คนหูได้เลย
เอ้ย
ได้ครับ
เอ้ย
ว่านะ
บ่
บ่ได้รับเก็บมาให้ก็เอารถลงเอา
ไม่ได้มันก็ล่นนะ
โดนบ่
นี่นี่กี่นางนี่นะหลายหลาย
เออคุณได้สิคนมาแต่พูน
บ่
มันคนนะ
ฝากนะเอารถไปบ่ฮอดดอก
แล้วก็ล่นบ่ อืม
น้ำก็เกี้ยงไงไปเกี้ยงไปเกี้ยงไปก็
อืม
บ
เริ่มอยากมี่ไง
อืมอืม
ไว้ละ
ตอนนั้นนั้นน้ำแก้วน้ำยางมันนี่ก็
ลงแข้งลงขาค่ะแค่บ่
วาย
คนนั้น
เฮ็ดขมำอยู่แท้นี่บ่
เอ้
ห่าน
ยหลาย
ทางนี้ทางนี้หัวเลยพี่
เนาะ โดนเกี้ยงไปเกี้ยงไป เฮ้ย
นั่นลืมมาเข่าเลยเนาะ
เฮ้ย
มาก็จังหน่อย
เป็นชีดินไปใช่เด้
อ่ะย่าง
ฮะ
ได้จังหวะ
นี่ไปใช่ลูกนะฮะ
ยังหลายอยู่เลย
หนาว
มา
ย่างมา
อยู่บ่
จังหน่อย
ย่างมา ย่างนะแม่ว่า
เมื่อก็บ่ได้ลืม
มือไหนเพิ่นจังย่างก็ย่างจุกๆมาเลย
เฮ้ยเฮ้ยแล้วอะ
อืมเพิ่นได้หอมคือเก่าอ่ะดิยัง
เฮ้ย
เอ้
หอมคือเก่า
ย
ยังหอมคือเก่าอ่ะดิ
เอ้ย ตัวตัวเมื่อเฮียนเด้อเด้อเด้อเอาเด้อของเพื่อนนอนยิ้มไปเปื่อยอยู่นี่บ่
อ่ะ
บ่
อันนี้ไม่อยากนอนนี่นะ
คนดิงอยากนอนมาเฮ้ย
เอ๊ะ บ่
คนดิงคนนายแบบนอน
อันนี้แบบอย่างอันนี้มันนอนยิ้มไปเปื่อยอยู่นี่บ่ บ่โด
เบิ่งพุ่นน่ะประตูพุ่นน่ะแนวห้องห้องมาประตูบ่
พูวันนี้ว่าอื้ออื้ออื้ออะไรบ่
เออเออใช้ชุดใหม่บ่เฮ้ยเออ
ว้าวว้าวว้าวฮ้อนบ่ อีด่าฮ้อนบ่เมื่อกี้นี่
ตึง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 
บ่
ตึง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 
เนี่ย ไอ้ได้ขวดนมเพื่อนเมื่อแล้วนี่
ตึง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 
เอ อว่ะ ใช้ เอ้ย ใช้ดอก
อยากกินบ่อยากก็อยากบ่รู้บ่
อีดาก็อยากบ่เห็นเพื่อนกินบ่อ่ะ กินเบิดของเจ้ากินเมื่อกี้นี่
เอามัมมัมมัมดู เอามัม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 
เอ๊ะ เอ๊ะเต
อ้ามานาเด็กแก้มแตกบ่
เอ๊ะ
ยัน
วะ
ยันหน้าไป
แก้มแตกเอ้ยได้
อ่า
เพื่อน
เอ๊ะบ่
ยันจะ นี่
เอ้ยบ่
เอาให้กิน
บ่ใช้ เอ้ย เพื่อนนะสี่เดือนบ่เพื่อนนะได้สี่เดือนแล้วเพื่อน
สี่เดือนตัวน้อย
เพื่อนตัวนี้สองเดือนไปขี่เข่าสามแล้วบ่ มาลูก บ่ เฮ้ย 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 เฮ้ยเจ้าหิวบ่ลูก กินมื้อนี้ก็หิวอีกแล้วบ่ บ่ บ
จะนั่นกับว่าบ่ออกก่อนก็ซ้ำกันเนี่ย
่ เนาะ มันใหญ่ก็ซ้ำกันแล้วนี่เนาะลุงเนาะ ปานเดียวกันแล้วนี่เนาะ เฮ้ย ถีบจักรยานบ่ บ่ถีบจักรยานย่อยๆๆๆๆบ่ เฮ้ย บ่ ไหน ไหน
เซียน
อาเชียน
แก้มโบงเลยเนาะ
อืม
เย้
เอ๊ะจากแก้มโบงเลย
หัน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 
จากแก้มโบงเลยเลย
สภาอิสาได้ฮะแก้มบองฮะ
อืม
สภาอิสาได้ฮะ บ่ หายากได้คนแก้มบองมีรักยิ้มนี่บ่
บนยากค่ะเขาไปทักเอาแต่ว่าเนาะทักเอาแต่ว่าเนาะ
บ่ <laughs>
จะไปเฮ็ดเอาให้มันงามแต่ว่า
ตกเถียงแล้วจะแกบอก
ฮะ
ตกเทียงอ่ะมาจุ
บ่ จะตกเตียงบ่จะเคยบ่
ยังค่ะยังบ่เคยค่ะ
เล็กน้อยมันต้องตกผู้คนนะ
เอ้ ย
มันรุ่นเต็งคนรุ่นเต็งนี่
บ่
ตกเถียงตกเพื่อนตกผู้คน
บ่
น้อยๆสว่าจะตกใหญ่สว่าจะตก
ขี้ดื้อเนาะจู
เอา
ขี้ดื้อเลย
เด่นดินนิกี้โอ้ย
แบบ ทำข้าวมีนานี่เด้
เออเฮาก็ตกก็ได้เฮาตกเด้บางทีเจ็บนึงเฮาจนอยากให้
นั่นกันเนาะ เออ
เออจนให้จนสิบ้าตายเฮานะ
เล็กน้อยตกผู้คนนะตามของรุ่นรุ่นรุ่นเฮานี่นะ
ตกตกเพียงเพียงนิดในกระเทือนึงตกบนหนีอีกเทือนึง เอาดิ
เฮ้ย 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 อิ่มบ่นะอิ่มบ่
เสือทองเพิ่นเต็กเต็กแน่น่ะ รถล่มทับเล่านะ
น้ำน้ำแทงก็บ่กระไดดิน้ำมันนั่นน่ะดิ เรา
เอ้ย
อุ้ยเขาตกน้ำลงลงอยู่นี่ยิ่งติ๊กได้เขาจนตายว่าเขาขึ้นมานั่นคือ
เอ้ ยวะ เฮ้ย
หนึ่ง
เฮ้ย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 วะ เฮ้ย แม่ก็ยังยิ้มอยู่นี่เนาะนาง
ใจด่าแนมบ่อยด่าแนมสาว
ยัง สีตายังนอนอีกหรือวะ
ยังนอนอีกแล้วไปจักคืนนี่บ่
อืมบินได้คนนอน
มาเลย เฮ้ย เฮ้ย
ตึงตึง
อยากนอนบ่
ตึงตึง ตึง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 
ดีใจบ่เพื่อนมาหามื้อนี้นะ <laughs> เลยบ่นอนบ่
เร็ว
บ่ เฮ้
หน่อยอิ่มแล้ว
ย
หน่อยเป็นน้อยเป็น
ดีใจเพื่อนมาหาบ่
อืม
ไว้ข่าวเอ้ยบ่
ทางนี้ก็ กินนมอยู่น่ะ อืม
เพื่อนกันเอ้ยบ่
กินนมลาแล้วก็เอี้ยออกเอี้ยออกแล้วก็ยาก
ให้มันดื้อด้วย ให้มันดื้อมันก็บ่มันก็บ่อยากนะ
มาเด้อ เอ้ ย
มันเชื่อเขาบ่ให้มันดื้อมันห้าวอย่างเดียว
เอ้ ย
อืม
เอ้ย ว้าย
ทางนี้กำลังปรุงปรุงแล้วแบบทางนี้แบบออกลายนะ
เริ่มดีแท้อันนี้อ๋อ
อืม
มานี่แบบออกลายข้างหน้านะข้าง
เริ่มดีแท้
อืม
หลังออก แบบนี้เลยข้างหลัง
หนึ่งข้างขาวที่เงาเลย เป็นอีตาลุงแนบเด้วันนี้
ยังสิบงอยู่นะนางเนี่ยมันกำลังขึ้นเนี่ยเป็นชิ้นน้อยนะเป็นเด็ก
อืม
เฮ้ย
เพื่อมันสีสางเซลล์ในผิวนางเขาอะ
เฮ้ย
จะอี
มันยังน้อยวะ
แบบว่าเฮาแบบเด็กน้อยบอนเพิ่นสัมผัสเนาะ
อืม
แบบเฮานอนเฮาหมุนสัมผัสพื้นแบบนี้เลย
กินนะแม่ มองทำไม มองทำไม
ใช่แล้วว่าผู้เดียวบ่
อย่าสร้างตาอีก
ฮะ
ไผ
แม่นยังบ่มีขาแดงเลยเถียงเขามีเลย
เอ้ยนอนอู่ว่าเจ้านะ
เอออู
นอนอู่ว่า
น้อูเลยก็มัดเพชรง่ายเลยกันนัดเอ้เอ้อยู่คนเดียวนั่นคือ
เป็ดกับกาบนี่เพิ่นเมืองพอเพิ่นซื้อมาให้ ตอนบุญจังเฮือนี่เป็ดเดืองๆนะ ตั้งเมียน
คืนนี้เราตีหัวมัน มันจนแม่หน่อยนึง
ว่า
อือเราคิดว่ามึงเห็นลุงเตะหัวมันจนเป
บ่เห็นเนาะ พอแล้ว
อย่าลุกระเบ้อนี่
อยากลุกบ่
บางทีเราตื่นขึ้นมาแบบไอ้ยพอเขาตื่นเป็ดอันนี้มันว่า
อืม
กินอีกแล้ว เบ้าโพดโพดได้กินข้าวอีกแล้ว ท่านเดาดูมันได้เห็ดนาน่ะ
เฮ้ยบ่ เอ้ย
อย่าขาดนะมันยามในร้องด้วย อยากอยากจะเข่านะ ปกติถ้าเขากินก็ได้กินก็ได้นะเรา
เฮ้ยกิเลียดฉอกนาง
แล้วยังกันเช้าอยู่ตัวยังยันอ้วนอยู่
เออ
เนาะเนาะ
จักหน่อยเองติ
คนเฮ็ดเวียกได้จะบ่บ่ค่อยได้กินข้าว
เออ จะกินได้ยันหมูว่าวอ่ะ
บ่เมื่อยเด้
เอ้ยบ่ละ บ่
ข้าว เสียดายมันเมื่อยแล้ว
อันบริเฮ็ดเวียกเรากินได้นึงก็อยู่ได้เนาะ
เฮ้ย
กินขนมก้อนนึงก็อยู่ได้นะทำมาบริเฮ็ดเวียกนะ
เฮ้ย
แม่น
บาย เฮ้ย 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 เฮ้ยใช่ ใช่ ใช่
แม่สิไปบ่น่ะ
บ่ ตัวสิไปค้นเข่าแล้วบ่ ตัวสิเมื่อค้นเข่าแล้วบ่ บ่ บ่
แม่ อมสิเบิดแต่โปมือค่ะ
บ่ อมโลดเนาะ บริหาร บริหารเงือกว่ะ บ่ เฮ้ย แต่เชียวยังปล่อยให้เพิ่นเพิ่นนั่นน่ะเดี๋ยวนี้
ฮู้ อย่างนี้เลยพาย
ยันแน่งนะเฮ้ย ยันแน่งนะเฮ้ยก็น้อยเลยเฮ้ย นั่งนี่ก็นิ่งแท้อยากวะ
เอ
อยู่บ่
มันเพิ่น
อว่ะ
อยู่บ่
ยันนะ
เอ
ตับ
อว่ะ
อยู่บ่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไปสาแม่จะลงไปค้นข่าวน้ำพอตู้แล้วสะเลย
ชึ่งแท้ ชึ่งแท้บ่
เลย ไปแล้ว สบายดีไปแล
อืม้
ว
สบายดีดูเหรอ
ไปเลย บายเหรอ คักบ่คักบ่ คักบ่ดูดนะคักบ่เอ้ย อุ้ยยังอ่ออยู่ไปแล้วสบายดี ไปเร็วนี่ ไป ผู้นี้บ่สนใจยังเลยนี่หิวอย่างเดียว